สวัสดีกันด้วยนะครับผมพบกับช่องคุณต่อพาเที่ยวไปกันนิวนะครับวันนี้ผมก็ จะพาทุกท่านไปงาน วันเด็กนะครับที่ MBK ที่เดิมครับที่ผมเคยไปในรอบที่แล้ว ตอนนั้นผมแต่งเป็น Shadow Tiger นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่มีรูปไอ้ขึ้นให้ดูนะครับ ก็ไปดูในคลิปเก่านะครับ แล้วก็รอบนี้ผมเปลี่ยนใหม่ละแต่งเป็น JGSDF นะครับผมขึ้นตรงนี้เลยนะครับผม JGSDF ในหน่วยที่ผมจะแต่งก็เป็น SFGP เดี๋ยวผมก็จะขึ้นไว้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับผมก็ เราไปดูกันเลยนะครับ ว่าวันนี้จะสนุกขนาดไหนแล้วก็ มีเซอร์ไพรส์นิดหน่อยครับผม
ในรถไฟฟ้านะครับทุกคนก็ไปรถไฟฟ้า เดี๋ยวสายสีชมพู ตอนนี้ก็เรียบร้อยอาบน้ำอาบผ้าอะไรเรียบร้อยแล้วครับ ก็ ใส่เรียบร้อยแล้ว เอาของมาใส่ในรถเรียบร้อย ของใส่รถเรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว พร้อมไปงานละโอเคงั้นที่งานครับผม
ก็เรียบร้อยแล้วซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วก็กำลังไปนะครับผมก็ไปกันเลยครับผม
สวัสดีครับทีมงานมาคนหนึ่งครับผมชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับผม วันนี้แต่งอะไรครับ เป็น SSC ครับผม อ๋ออันนี้ก็หน่วยเดียวกันครับ ไปเต้เขาเลยไปเต้เขาดิเต้เขา นี่ถูกที่เอาไอ้นี่มา ชื่ออะไรครับผม พูดดังๆเลยนะ
มันไม่ได้ยินเสียงโคตรดังเลย
ฮะ ได้ยินอยู่เขาที่ใส่ไมค์อยู่ ชื่ออะไรครับผม
โบ๊ทครับ
วันนี้แต่งอะไรครับ
แต่งนยไทยครับ
เก่ามากไหม
เก่าอ่ะอ๋อนี่ไม่คือชุดพ่อ
อ๋อจริงเหรอ
พ่อเอามา
อ๋อ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
โอ้ คงจังมิดาครับ
เอาดีๆสิชื่ออะไร What's your name
เอาอยู่เนมเหรอเอานามแฝงแล้วกันไมโดครับผม
หน้าแฟนอ๋อแต่งเป็น
ฮะแต่เป็น SCU นะครับผม แต่ว่านาวิซิลญี่ปุ่น
อ๋อในมิสญี่ปุ่น นอยใช่ไหม
ใช่นอย
แล้วก็นอยอมกันแหละ
แต่ไม่มีหมวกดำ
ใช่
หมวกดำหายจริงๆแต่งเกียร์สีน้ำเงินแหละแต่ว่าแล้วจริงเห็นเขาใส่เกียร์นี้ก็เลยแบบอยากแต่งด้วย
อัน อ๋อ มี
มันมีอยู่แล้วอันนั้นมันตอนขึ้นบก
แต่ ใช่ อันนี้ก็น้องผมอีกคนนึงนะครับ น้องผมหาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
GJ ครับ
วันนี้แต่ง เจ๊ไต
SM Personal
แต่ยังไม่มีตักเศษ
ยังไม่มีตัง
ใช่
สงสัย
มีอะไรจะพูดกับน้องปลาตัวนี้ไหมครับ
ผมรักนอยครับ
ส่วนที่เรียบร้อยนะครับสำหรับงานเป็นงาน วันเด็กแห่งชาตินะครับที่ MBK Center นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้น ชื่องานไว้ตรงข้างบนนี้นะครับผมก็รอบนี้นะครับไปกับคุณแฟนนะครับ แล้วก็รู้สึกมีความสุขมากเลยนะที่ไปกับคุณแฟน ผมก็ให้คุณแฟนผมมาปิดคลิปด้วยกันนะครับ คุณเธอครับ ช่วยมาเปิดกล้องหน่อยครับ เปิดกล้องครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีงานคอร์สไหนก็จะไปด้วยกันอีกนะครับผมก็ เดี๋ยวจะมีคนนี้ไปด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณที่เข้ามากดดูนะครับผมพูดเหมือนกันดิ ขอบคุณที่เข้ามาดูช่องเรา พูดสิลูก พูดสิบี ขอบคุณคนที่มาดูขอบคุณคนดูที่คนที่เขาเข้ามาดูเราอะ ขอบคุณคนที่เข้ามาดูนะครับ ก็แฟนผมเขาเพิ่งกลับบ้านถึงบ้านนะครับ ก็จบคลิปเป็นเท่านี้นะครับงั้นก็เจอกันงานคอร์สครั้งหน้า งานคอร์สไหนเราก็จะไปที่วันที่7 กุมภาพันธ์เราจะไม่บอกว่าเราจะไปไหน แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
うなずいたその目が映すもの、星が示す本当の道。